สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือหมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเราตั้งชื่อเลยนะว่าเมื่อถึงเวลามันจะมาหาคุณเองและสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณณสถานการณ์ตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะมาค่ะขอเมื่อถึงเวลาสิ่งนี้ก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเพราะพลังงานของคุณดึงดูดและสั่นสะเทือนให้มันเข้ามาหาคุณเองนั่นเองสิ่งนั้นคืออะไรคะโอ้ my god ขอบคุณค่ะความสุขจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ เป็นเรื่องความรักและเป็นเรื่องความสุขนี่คืออะไรคะนี่คือหน้าปกเลยค่ะนะคะ Queen of Cup ถ้าคุณเป็นคุณแม่หรือเป็นคนโสดที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น support คนอื่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องความสุข คุณเป็นคุณแม่คุณก็เป็นคุณแม่ที่ดีเป็นคนที่รักลูกมากและถ้าคุณเป็นคนโสดมีแต่คนหมายปองอยากจะเข้ามาหาคุณอยากจะมายื่นช่อกุหลาบให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยเป็นคนบุคลิกดีจิตใจดีตอนนี้คลื่นพลังงานในตัวคุณคุณกำลังดึงดูดความสุขและความรักเข้ามาในชีวิตครอบครัวคุณคุณปรารถนาถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณปรารถนาจะให้ลูกของคุณกลับมาเป็นคนดีเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทของคุณคุณก็จะได้นะคะลูกคุณก็จะกลับมาเป็นเด็กดีคุณปรารถนาจะมีความรักคุณจะได้เจอรักต่างวัยเป็นรักที่ห่างกันมากๆความสุขจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งและถ้าคุณปรารถนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณปรารถนาจะให้ลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณเดี๋ยวลูกหนี้คุณกำลังดึงดูดนะคะว่าให้ลูกหนี้แรงสั่นสะเทือนพลังงานในตัวคุณนั่นแหละค่ะกำลังดึงดูดให้คุณกลับมามีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักนั่นเองและตอนนี้เวลานี้ปัจจุบันของคุณขณะนี้เลยที่คุณได้รับฟังนะคะคลิปนี้เด้งไปที่ฟีดคุณหมายความว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นส่งไปหาคุณตอนนี้ภพตนุของคุณเป็นอย่างไรคะ Three of Swords คุณมีความลังเลความไม่มั่นใจในตัวเองความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังมาไม่ถึงแต่คุณ สร้างความหวาดกลัวเขียนความหวาดกลัวไว้บนหน้าผากคุณก่อน ตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันอึดอัดมันบอกใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ ความรักชู้สาว หรือว่าความรักพ่อแม่ อะไรก็ตามแต่ที่มีความวิตกกังวลหวาดกลัวไปก่อน บางเรื่องคุณต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้าไม่รู้จักปล่อยวาง คุณจะเห็นความสุขในวันข้างหน้าได้อย่างไร จงเป็นคนที่โอเพนให้กับตัวเองตลอดเวลา โอเพนรับความสุขไม่ใช่โอเพนอมความทุกข์ไว้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ จงทำตัวชิวๆ จงทำตัวให้เหมือนตัวเองเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนมีไฟตลอดเวลา ในเรื่องการงานนะตอนนี้เวลานี้ งานที่หนึ่งของคุณเสถียรแล้ว แต่งานที่สองอยู่ดีๆ คุณก็กำลังจะตัดสินใจปัญหาเรื่องงานที่สองของคุณอยู่ งานที่สองของคุณอาจจะเป็นงานในโลกธุรกิจออนไลน์ก็ได้ หรือคุณอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนนี้นะคะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิต หรือว่าหุ้นส่วนที่ที่การงาน ถ้าคุณไม่ลองเปิดใจ แล้วคุณจะรู้จักนิสัยของคนนั้นได้อย่างไรเราลองเปิดใจดูนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เราก็ถอยห่างออกมา เพราะคุณจะต้องเผื่อใจไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลงทุนเต็มร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจ เรื่องการเงิน หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาหาคุณถามว่าเรื่องการงานคุณจะพบความสุขไหมคุณจะได้พบความสุขแน่นอนค่ะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีงานที่สอง คุณจะได้งานที่สอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Strength ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตอนนี้ เวลานี้ให้คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลปลดล็อกตัวเองให้ได้ ถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจ ไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีใครให้ให้คุณให้คำปรึกษา คุณนั่งอยู่ในห้องพระ แล้วคุยกับพระพุทธรูปนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบที่แท้จริง แต่ถ้านะคะ คุณมีผู้ใหญ่ที่คุณกล้าปรึกษาได้ คุณก็ปรึกษาผู้ใหญ่คนนั้น แล้วผู้ใหญ่คนนั้นจะให้ข้อคิดดีๆกับคุณ คุณเป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนสู้การสู้งานตั้งแต่เด็กและตอนนี้เวลานี้เราก็เชื่อว่าคุณสตรองมากแล้ว จิตใจคุณแข็งแกร่งมากแล้ว จำไว้นะคะลองเปิดโอเพนใจให้ใครดู ถ้าคุณไม่เปิดใจ คุณจะได้เรียนรู้นิสัยคนเข้ามาหาคุณได้อย่างไร คุณต้องเอาตัวเองออกจากคอมฟอร์ทโซน นับตั้งแต่วินาทีนี้ ใครยื่นแมวให้คุณ คุณยื่นแมว คุณใครยื่นดอกไม้ให้คุณ คุณยื่นดอกไม้ ใครยื่นมีด คุณก็พร้อมที่จะพกมีดอยู่ข้างหลังเสมอนั่นเอง อย่าให้ใครเข้ามาล้ำเส้นคุณเป็นเด็ดขาด ถ้ามีใครล้ำเส้นคุณครั้งแรก เขาก็จะล้ำเส้นคุณไปเรื่อยๆ นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Temperance ยังไงคุณก็มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงพลังงานจากพลังงานที่ยอมจำนนกับโชคชะตา ยอมจำนนกับคนอื่น ต่อไปนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่ยอมให้คนอื่นมาล้ำเส้นคุณอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโอนถ่ายพลังงานของคุณ จากพลังงานอ่อมพลังงานยม จะกลายเป็นคนที่สตรองมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น บางคนอาจจะมีการเดินทางณช่วงเวลานี้ การเดินทางจะทำให้คุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนนะคะ พลังงานของคุณกลายเป็นพลังงานบวก ไม่ใช่พลังงานลบนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะ นี่คือพลังงานที่คุณหนักก็เอาเบาก็สู้ทุกอย่างคุณสู้อยู่คนเดียวไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่มันถึงฤดูฝนของคุณแล้ว แม้ตอนนี้มันจะเป็นฤดูร้อน แต่มันถึงเวลาที่คุณจะมีการเก็บเกี่ยวเงินทอง คุณจะกลายเป็นคนที่มีเงินเก็บ คุณจะไม่ไว้ใจใครอีกต่อไป คุณจะไม่เชื่อใจใครเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนั่นเองสุดท้ายคนที่พึ่งตัวเอง คนสุดท้ายคนที่คุณพึ่งได้ ก็คือตัวของคุณเอง นั่นเองคุณลองมองดูนะคะ ตลอดชีวิตที่คุณผ่านมา คุณพึ่งพาอาศัยใครได้บ้างไม่มีค่ะ สุดท้ายเมื่อเจอวิกฤตของปัญหา คุณคนเดียวเท่านั้นที่หาทางออกให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ถึงเวลาที่สิ่งที่คุณจะได้ตื่นรู้สักที ตื่นรู้ในเรื่องจิตของคุณ ตื่นรู้ในพลังงาน ตื่นรู้ในสิ่งที่คุณจะไม่ให้ใครเข้ามาล้ำเส้นในชะตาชีวิต หรือตัวตนของคุณอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Seven of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บเงินออมเปลี่ยนแปลงจากที่เคยจุนเจือคนอื่น คุณจะหันมารักตัวเองตราบใดที่คุณกินไม่อิ่มไม่เต็ม คุณจะไม่เผื่อแผ่ให้กับคนอื่นแน่นอน ดีแล้วค่ะ จงเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว คนอื่นก็เอาเปรียบเราเสมอไป อย่าเป็นคนดี อย่าใช้คำว่าคนดี เพราะคำว่าคนดีกับคนโง่มันก็คือเส้นบางๆ นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ Nine of Wands นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าไม้เท้า การงานของคุณบางคนงานหนักเลย อยากจะออกจากงาน แต่ก็ไม่กล้าออกจากงาน อยากจะบอกหัวหน้างานจังเลยว่า งานเนี่ยมันเหนื่อยเหลือเกิน ไม่มีใครมาช่วยนะคะ อยู่กับงานพอทน อยู่กับคนอะพอเลย เหนื่อยกับงานเนี่ยพอทน เหนื่อยกับคนเนี่ยพอเลย จริงไหมคะ ใครที่ตอนนี้กำลังท้อกำลังเหนื่อย อยากจะหางานใหม่ คุณสมัครงานได้เลยค่ะ บางคนจะได้ทำงานที่สองไม่ได้ออกจากงานนะคะ ให้ตอนนี้ให้รู้ว่าคุณเองนี่แหละที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ถ้าคุณไม่กล้าวันนี้ พรุ่งนี้คุณก็ไม่กล้า มันก็จะไม่กล้าไม่กล้าต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่วันนี้เช้านี้คุณกล้าในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ คุณลองเข้าไปหาเจ้านายคุณ ถ้าคุณเป็น user หรือเป็นหัวหน้าไปบอกเขาว่างานคุณหนักแบบนั้น งานคุณหนักแบบนี้ อธิบายให้เขาเข้าใจ เขาพร้อมที่จะรับฟังคุณอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณอยากจะออกจากงาน คุณก็คิดทบทวนให้ดีๆ หางานใหม่ให้ได้ก่อน แล้วค่อยออกจากงานนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ห้าถ้วย Five of Cups อย่ายึดติด โฟกัสในสิ่งที่มี อย่าโฟกัสในสิ่งที่ขาด สามถ้วย สี่ถ้วยมันคว่ำลงไป แต่เรายังมีหนึ่งถ้วยอยู่ หมายถึงว่าความสุขเราสร้างให้กับตัวเองได้ทุกๆวัน น้ำดื่มแก้วนี้มันอาจจะมีพิษ คุณก็อย่าไปดื่ม เราควรเลือกดื่มน้ำที่ใสสะอาด น้ำที่เป็นน้ำ original น้ำฝนน้ำอะไรที่มันเป็นพิษในจิตใจคุณ คุณก็อย่าไปหยิบมันไปดื่ม คุณควรดื่มน้ำสะอาด น้ำที่คุณรู้ว่าน้ำนี้แหละ มันสามารถทำให้ฉันเจริญเติบโตยิ่งขึ้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่รักเงินมากขึ้น ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตอนนี้ เวลานี้รู้จักเก็บรู้จักออมคุณมีเงินนะคะ แล้วเงินนี้มันจะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา เมื่อคุณวางแผนจัดการระบบทางด้านการเงิน ถามว่าตอนนี้คุณมีเงินไหม มีแต่ว่าคุณไม่อยากเอาเงินพวกนี้นำมาใช้ เพราะคุณรู้สึกเสียดาย คุณรู้สึกหวงแหน ถ้านำไปใช้โดยเปล่าประโยชน์ มันก็เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครล่วงรู้ว่าคุณมีเงิน เพราะเงินเข้ากระเป๋าคุณแล้ว มันก็คือเงินของคุณ แต่ถ้าเงินออกจากกระเป๋าคุณแล้ว อย่าคิดนะว่ามันจะได้เข้ามาในกระเป๋าคุณง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณหรือใครมาหยิบยืมเงินคุณก็ตาม อันนี้นะคะ เราบอกเลยว่าเงินตราบใดที่มันอยู่ในกระเป๋าเรา มันก็เป็นเงินของเรา แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าของเรา มันก็ไม่ใช่เงินของเรา แม้คุณจะให้คนอื่นเขายืมไป คุณจะไปทวงหนี้เขา เขาจะคืนคุณไหมคะ No เขายังไม่คืนหรอกค่ะ บางคนลูกหนี้ก็เป็นลูกหนี้ที่นะคะ ดื้อตาใสไม่ยอมจ่ายหนี้คุณนั่นเอง เราเชื่อว่าลูกหนี้มีทั้งลูกหนี้ดีและลูกหนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาหยิบยืมให้คุณตอบตัวเองเห็นแก่ตัวเลยบอกว่าไม่มีเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ จงเป็นคนที่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ งานมันอาจจะหนัก งานมันอาจจะเหนื่อย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณอาจจะเป็นผู้ตั้งรับ แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลัง แน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้มันคือการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณกำลังมองหา นะคะ เส้นทางใหม่ๆให้กับองค์กรของคุณอยู่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ และถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเป็นระดับหัวหน้า หรือ user คุณจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้รับโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์นี้แหละมันจะมาเปลี่ยนผ่านชะตาชีวิตของคุณ ให้คุณได้เรียนรู้อะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็น เรียนรู้อะไรที่คนอื่นเขาไม่อยากเรียนรู้ และการทำสิ่งนี้แหละค่ะ มันจะนำพาให้คุณก้าวเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง คุณจะไม่เป็นเงาของใครอีกต่อไป จำไว้นะคะ ช่วงนี้ Seven of Wands เกิดเยอะมาก แสดงว่าคุณคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แน่นอนคุณจะได้เจองานที่ท้าทาย งานนี้เป็นความเป็นการท้าทายความสามารถของคุณอีกระดับหนึ่งนั่นเอง จงเลือกงานนี้ไปเลยค่ะ เพราะงานนี้คุณจะไม่ได้อยู่ในร่มเงาของใคร คุณจะไม่เป็นเงาของใครอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นคนที่สร้างสปอตไลท์ให้กับตัวของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถึงเวลาคุณแล้วที่คุณจะได้ดึงพลังงานแรงสั่นสะเทือนตัวจริงของคุณออกมาใช้จัตติก ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ความสุขความสำเร็จความยุติธรรม คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม แต่ความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่าง มันก็ช่วยช่วยเหลือเราไม่ได้ ถ้าเรายังเป็นคนที่อ่อนแอยอมจำนนกับโชคชะตา และยอมคนอื่นไปเรื่อยๆ จำไว้นะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณจงเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรองให้มากที่สุด และที่สำคัญนะคะ จงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน อย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม แม้ใครคนอื่นจะมองว่าคุณเห็นแก่ตัวก็ช่าง ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัว คุณก็โดนเอาเปรียบอยู่ล่ำไปนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ชัยชนะและความสำเร็จนี่แหละค่ะ จุดยืน เมื่อคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเอง คุณไม่ได้เป็นเงาของใคร คุณก็จะมีความโดดเด่นด้วยทักษะด้วยความสามารถที่คุณกล้าได้กล้าเสีย ความเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเซเว่นเจ็ดไม้เท้านี่เลยค่ะ มันนำพาให้คุณก้าวไปสู่ความเลื่อนระดับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับผอ.เป็นระดับหัวหน้า หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจผู้ชายที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป คุณเป็นคนที่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น มีวิสัยทัศน์ที่ดี มีมุมมองที่ดี และก็เป็นคนที่ลงมือทำ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่บางครั้งคุณก็ใจดีเกินไป ความใจดีของคุณนี่แหละค่ะ มันทำให้คนอื่นเอาเปรียบคุณอยู่ล่ำไป นับจากนี้ถึงเวลาที่คุณจะต่อสู้เอาความสำเร็จมาให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณไม่ใช่อะเป็นคนที่อะไรก็ง่ายๆอีกต่อไปแล้ว นั่นเองนะคะ การที่จะเป็นผู้นำผู้ที่ดี คุณต้องรู้จักยอมหักยอมงอ อะไรหักได้ก็หักอะไรงอได้ก็ต้องงอ อย่าเป็นทำตัวเป็นไม้บรรทัดตรงไปตรงมาไม่เอาค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวคุณความสำเร็จเกิดขึ้นที่คุณณตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะไม่ได้กลายเป็นเงาของใคร แต่คุณจะยืนหยัดด้วยความสามารถของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ Eight of Wands มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ Eight of Wands หมายความว่าชัยชนะและความสำเร็จเตรียมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่า ธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจธุรกิจของคุณจะมีการขยับขยายภายในสองเดือนนี้ คุณคิดสิ่งใดขอให้คุณได้ลงมือทำคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณมีพรสวรรค์คุณมีทักษะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆขอให้คุณได้ลงมือทำเท่านั้นคุณเป็นคนที่ถ้าคุณผู้หญิงนะคุณเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนแม่หมอก็เป็นค่ะไม่ใช่ว่าแม่หมอไม่เป็นเพราะบางครั้งเราก็ชอบผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองแต่ความสำเร็จนี้มาด้วยคุณที่คุณโฟกัสที่ปลายทางและคุณไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบไม่ยอมให้ใครมาเล็มล้ำเส้นคุณนี่แหละค่ะคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเองเมื่อมีจุดยืนเป็นของตัวเองครั้งที่หนึ่งคุณก็จะเห็นจุดยืนครั้งที่สองครั้งที่สามเลเวลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณและคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวจงเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่าให้ใครมาล้ำเส้นอย่าให้ใครมาเอาเปรียบด้วยคำที่มาชื่นชมคุณว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนดีมันกินไม่ได้หรอกค่ะคนดีก็รู้ว่าเราเป็นคนดีไม่ต้องมาชมเราเรารู้อยู่ว่าเราดีแบบไหนเท่านั้นอย่าไป ยินดีหรือว่ายินร้ายกับคำชมของคนอื่นมากเกินไปเพราะมันจะทำให้คุณหยิ่งทะนงหลงระเริงในคำยินดีคำเยินยอของใครบางคนมันก็แฝงมาด้วยความเอาเปรียบของคุณโอ๊ยทำดีจังเลย ช่วยพี่หน่อยนะสิ่งที่เราบอกก็คือ จงรักตัวเองและเห็นแก่ตัวเมื่อคุณเห็นแก่ตัว Ten of Pentacles ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณถ้วยแห่งมหาเศรษฐีความแห่งมหาเศรษฐีนี่คือเส้นทางแห่งมหาเศรษฐีธุรกิจการงานมีการขยับขยายมีความมั่นคง นะคะ ธุรกิจของคุณไม่ว่าเป็นธุรกิจเล็กหรือธุรกิจใหญ่ก็ตาม ณ ตอนนี้นี่คือ Ten of Pentacles ครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุข ให้โฟกัสที่ครอบครัวของคุณเท่านั้น ถ้าคุณมีครอบครัว แต่ถ้าคุณไม่มีครอบครัว คุณก็โฟกัสที่ตัวคุณเท่านั้น จงเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัว คุณโดนเอาเปรียบมากี่ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณยอมเป็นคนที่เห็นแก่ตัว no สน no care ignore กับเรื่องที่ไม่ไม่สร้างเงินไม่สร้างงานให้คุณ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาเร็วขึ้น ไพ่แห่งมหาเศรษฐี คุณจะมั่งคั่ง คุณจะร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐี เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา ยิ่งคุณรู้จักเก็บ รู้จักออม และที่สำคัญ อย่าให้ใครรู้ว่าคุณมีเงินเก็บนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ โอ้ เราบอกเลยว่านะคะ คุณจะต้องทำบุญ เงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่คุณจะต้องนำเงินนี้บางส่วนไปทำบุญนะคะ เพราะนี่คือ Six of Wands เอ้ย Six of Pentacles นั่นเองนะคะ เงินหลั่งไหลเข้ามา คุณอาจจะเอาเงินนี้ไปจ่ายค่าเทอมลูกนะคะ เอาเงินนี้ไปลงทุนกับธุรกิจหรือว่าทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ เมื่อเป็นเศรษฐี Six of Coin หรือว่า Six of Pentacles คุณจงนำเงินบางส่วนนี้เศษหนึ่งส่วนสิบไปทำบุญซะ ทำบุญแบบไหนก็ได้ที่คุณอยากจะทำนั่นเอง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ คุณคู่ควรและเหมาะสม คุณไม่ได้ยืนอยู่ใต้เงาของใครอีกต่อไปแล้ว แต่คุณเป็นคนที่สร้างเงาด้วยตัวของคุณเองนั่นเองต่อค่ะ โอ้ ดีมากค่ะ Eight of Cups นะคะ บางคนจะได้เดินออกมาจากพลังงานอ่อมพลังงานยม แน่นอนล่ะค่ะ เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้ คุณได้เดินออกมาจากพลังงานอ่อมพลังงานยม คุณจะเป็นคนที่มีฟางเส้นสุดท้าย รู้ว่าตอนนี้คุณทำงานแบตในตัวคุณมันหมดไฟมันหมดพลังมาก แล้วมันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้ตัดสินใจเดินออกมาจากพลังงานที่มันไม่ใช่ของคุณ แล้วคุณจะเจอเส้นทางใหม่ๆในชีวิตคุณถามว่าแปดถ้วยนี้คุณชอบไหม คุณก็ชอบนะ แต่มันยังไม่มีความสุขเต็มที่ คุณปรารถนาจะให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ เหมือนคุณตอนนี้คุณมีเงินหลักแสน คุณก็อยากมีหลักล้าน มีหลักล้าน คุณอยากมีสิบ มีสิบล้าน คุณอยากมีหลักหมื่นล้าน นี่แหละค่ะ ความกระหายแบบไม่มีที่สิ้นสุด จงเป็นผู้เรียนรู้ความกระหาย เพราะความกระหายจะนำพาให้คุณได้เจอเส้นชัยที่แท้จริงนั่นเอง เหมือนคุณอยากดื่มน้ำ คุณตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในทะเลทรายแล้วคุณอยากจะดื่มน้ำ คุณก็ต้องเร่งรีบเดินให้ไปสู่เป้าหมายของคุณให้เร็วที่สุดนั่นเอง เพื่อที่จะได้เจอบ่อน้ำบ่อใหม่ บ่อที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณต่อค่ะ Oh my god The Moon นะคะ บางท่านก็มีความเป็นกังวลอยู่ณตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่าเป็นกังวลไปเลย สิ่งไหนที่เข้ามาให้รู้เท่าทัน เมื่อคุณไม่มีความกังวล คุณลบล้างพลังงานลบๆออกไปจากชีวิตคุณได้ เมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขทันทีค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ให้รู้เท่าทันสติ ให้รู้สิ่งที่เข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหา ไม่มีใครไม่มีปัญหา ไม่งั้นเขาจะสร้างโจทย์คณิตศาสตร์ เพื่อให้เราหาคำตอบในโจทย์คณิตศาสตร์ได้อย่างไรเล่านั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ เงินก็มางานก็มานะคะ ยิ่งคุณมีทักษะความสามารถที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ทักษะนี้มันจะสร้างงานและมันจะสร้างเงินเข้ามาในชีวิตคุณ คุณแปลเปลี่ยนจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวก พลังงานอ่อมพลังงานยมจะไม่มี ถ้าคุณรู้เท่าทันสติอารมณ์ นี่คืออะไรคะ Eight of Wands แปดไม้เท้าการงานมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อการงานมีความเจริญรุ่งเรือง เงินก็จะเข้ามา คุณจะได้รับเงินเดือนขึ้นสองเท่าในเร็ววันนี้ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองข่าวดีในเรื่องการงานในเรื่องการเงิน ถ้าคุณอยากจะออกจากงาน เราบอกเลยว่าบางคนอาจจะได้ออกจากงาน แต่บางคนไม่ได้ออกจากงาน จะได้ทำงานควบคู่เป็นงานธุรกิจที่สอง และเงินจะเข้ามาหาคุณ คุณจะมีทักษะไอเดียใหม่ๆ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจการงาน เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้จับธุรกิจที่สอง ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ท้าทายความสามารถของคุณตลอดสองเดือนนี้ ชีวิตการเงินการงาน สิ่งที่คุณลงแรงไปนี่แหละค่ะ มันกำลังจะนำพาให้คุณได้มีทรัพย์มีสิน มีความเป็นเอกลักษณ์ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการงานและการเงินนั้นจนมีคนอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำ นี่แหละค่ะ พลังงานของคุณเมื่อถึงเวลามันจะมาหาคุณเอง แม้คุณอยากอยู่ที่เดิมความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว เวลาที่เป็นเวลาของคุณมาถึงแล้ว จังหวะที่ใช่มาถึงคุณสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสมสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณเปิดธุรกิจคุณก็เปิดได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณปรารถนาเรื่องอะไรคะ คุณปรารถนาเรื่องการงานหรือเรื่องครอบครัว สิ่งไหนที่โฟกัส แสงทองแห่งวันใหม่ คุณเห็นแสงพระอาทิตย์สีทองไหมคะ นี่คือสามไม้เท้า ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณปรารถนาจะมีคู่ คุณจะได้คู่แน่นอนไม่เกินสามเดือนนี้นะคะ ชัยชนะและความสำเร็จเข้ามาหาคุณ และที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวคุณจะมีพร้อมหน้ากัน พ่อแม่ลูก แต่ถ้าคุณเพิ่งแต่งงาน เราบอกเลยว่าคุณจะมีเบบีบ้านจะต้องมีพ่อแม่ลูกแน่นอนค่ะ คุณมีคุณมีทรัพย์ มีสิน คุณมีเงิน คุณมีทอง เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณ ธุรกิจการงานของคุณตลอด สาม เดือนนี้ คุณจะได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน และที่สำคัญอย่าให้ใครเข้ามาล้ำเส้นคุณเด็ดขาดต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณอยากเรียนหนังสือ คุณได้จ่ายเงินค่าเทอมแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ หรือบางคนอาจจะได้ศึกษานะคะ จ่ายเงินค่าเทอมให้กับลูกของคุณ แต่บางคนไม่ใช่จ่ายเงินค่าเทอม เป็นคุณนี่แหละค่ะ ที่กำลังจะได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้รอบคอบขึ้น The Hermit สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณเยียวยาจิตใจคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้รอบคอบ และไม่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบคุณ Hermit นะคะ Hermit เราบอกเลยว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะนำพาให้องค์กรของคุณ หรือสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นะคะนี้นี้ก้าวสู่ในยุคที่รุ่งเรือง สิ่งที่คุณปรารถนามาถึงคุณแล้ว ครูรู้ครูบาอาจารย์ก็มาบอกคุณ ตอนนี้ขอให้คุณ open ถ้าคุณไม่ open แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เจอความสุขสักที ความสุขสร้างได้ที่ตัวคุณนะคะ อย่ารอให้คนอื่นมายื่นดอกไม้ อย่ารอให้คนอื่นมาปลูกดอกไม้ในใจคุณ แต่คุณจะต้องรดน้ำต้นไม้พรวนดินให้กับเจ้าต้นความสุขให้เยอะๆ เมื่อคุณรดน้ำพรวนดิน ความสุขความทุกข์ก็ไม่อาจเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองต่อ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร นี่คือ The Sun สิคะที่รักทั้งหลายค่ะ ความสุขความสำเร็จกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองไพ่ The Sun เป็นไพ่ใบสุดท้าย และเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับในปีมะเมียนี้ ความสุขความชีวิตความเจริญรุ่งเรือง หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนไปชีวิตของคุณยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ที่คุณมาเห็นคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเห็นในเดือนกุมภาหรือเดือนมีนาให้คุณรู้ว่าความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ในชีวิตคุณแล้ว ไม่เกิน สาม วันนี้ เราบอกเลยค่ะ นับนับไปหน้าเจ็ดหลังเจ็ด พลังงานอ่อมพลังงานโยมอะไรก็ตามแต่ จะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ และคุณจะเจอความรุ่งเรืองแบบสุดๆมโหฬารเลยนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณเป็นกอบเป็นกำเลยก็คือเดือนสิงหาคมหรือเร็วกว่านั้น ถ้าพลังงานคุณเป็นพลังงานที่พร้อมจะอ้าแขนรับ แต่ตอนนี้เวลานี้ไม่เกินเจ็ดวันนี้ คุณเตรียมรับความสุขความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าในเรื่องการงานและการเงินได้เลยค่ะ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณ นี่คือเงินที่ลูกหนี้ยืมเงินคุณไป แล้วเขาจะเอาเงินมาให้คุณ ถ้าเขาไม่เอาเงินมาให้คุณ คุณก็ไม่ต้องไปถามเขานะคะ เพราะลูกหนี้บางคนเขาก็ไม่มีจริงๆ แต่ตอนนี้ ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมรับเงินทองความสุขที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ The Moon แล้วไง The Moon ความอ่อมความยมมันก็มีบ้างละค่ะ ให้มันเข้ามาบ้าง แต่อย่าให้มันเจริญเติบโตในชีวิตคุณเท่านั้น ให้แต่แสงตะวันเจริญเติบโตในชีวิตคุณเหมือนดัเหมือนดัง The Sun อย่างนี้ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะเจอและมันเป็นของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ความเจริญรุ่งเรืองอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ มันกำลังจะเดินออกไปในชีวิตคุณ และความสุขในเรื่องการงาน การเงินความสำเร็จจะเข้ามาพร้อมทั้งความรัก แต่ถ้าคุณปรารถนาความรัก คุณก็จะได้เจอรัก Lucky Love and Lucky in Game นั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ